สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพรรณรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้เราอยู่กับ Mazda CX-5 นะครับ เป็นตัวดีเซลเครื่อง สองพันสอง นะครับ สภาพนิ่งมากนะ อันนี้ได้เป็นสีขาวด้วย ซึ่งตัดกับขอบโค้งต่างๆของทรงโป่งและคิ้วด้านล่างนะฮะ เป็นสีดำ ผมชอบไฟหน้ามาก ไฟหน้าเนี่ยเขาได้รมดำเลยนะครับ ซึ่งมันตัดและทำให้ดูโดดเด่นเวลาอยู่กับรถสีขาวนะครับ กระจังหน้าเนี่ยพลาสติกนะครับ กับโลโก้โครเมียมเงาวิ้งเลย ไฟตัดหมอกเนี่ยมินิมอลมากๆเลยนะฮะ เล็กจิ๋วเดียวเลยนะ คันนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าได้ปี สิบแปด นะ แล้วราคาก็แค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้น บอดี้รถเนี่ยสวยมาก แล้วก็ใครที่ออกต่างจังหวัดบ้าง เข้าเมืองบ้างเนี่ย แต่อาจจะไม่ชอบรถใหญ่ๆ อย่าง Fortuner หรือ Pajero Sport อะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำเป็นตัวนี้ ยิ่งถ้าใครบอกว่าผมกำลังหาดีเซล แต่ไม่ชอบรถที่ใหญ่เกินไป อันนี้คือสิ่งที่อยากให้คุณได้เลือกนะครับ เป็นอันดับแรกๆเลยนะ Mazda CX-5 ทรงดีมาก ทรงสวยมาก แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะแต่งเปลี่ยนล้อหน่อย โคตรเข้าเลย ถ้ากับ ถ้าใส่กับล้อแม็กใหญ่ๆนะครับ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งนะฮะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแมลงตายด้านใน โลโก้ Sky Active นะครับ แล้วก็เป็นระบบ เอ ดับเบิลยู ดี นะ ซึ่งเป็นระบบ อ่า ถ้าพูดก็คือเป็นระบบ สี่คูณสี่ ที่อัจฉริยะขึ้นนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย อาจจะแบบว่าใส่กำลังใส่แรงไปทุกล้อใช่ไหม อันนี้ก็คือมีการคำนวณเกิดขึ้นว่าล้อไหนควรจะใส่กำลังเวลาตกหลุมจะไม่ใช้แรงมาหมดเลยนะ เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีรถที่บ้าน แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเก่าไปนะ หรือว่าพ่อแม่ให้อาจจะไม่ชอบ สามารถเอามาเทิร์นได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝาท้ายด้านในกันสำหรับใครที่กังวลเรื่องการถอยนะฮะ อันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากนะครับ พลาสติกเนี่ยริ้วรอยอะไรต่างๆไม่มีเลย สิ่งที่ผมชอบก็คือพวกนี้ยังอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ไว้บนนี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะถอดออกเลยก็สามารถถอดจากมุมพวกนี้ได้เลยนะ ถอดเก็บไว้ที่บ้านแล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาถอดเนี่ยจะจะหายกันเยอะนะครับ อันนี้ผมให้ดูสภาพก่อนนะครับ แล้วก็เบาะสามารถพับลาดได้นะ โดยการพับจากตรงนี้ นี่พับลาดแบบนี้ไป ริ้วรอยตรงแผงประตูเนี่ยไม่มีเลย อันนี้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เวลาพับแล้วถ้าเอาไม้ตรงนี้ออกเนี่ย ก็จะทำให้มีพื้นที่ในการวางของได้มากขึ้นนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ที่ผมใส่ใจเนี่ยเพราะว่าได้เครื่องดีเซลนะครับ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นรถที่ไม่ใหญ่มากนะ กำลังดี โอเค เดี๋ยวผมจะพับให้คืนก่อนนะ สำหรับด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้ เบาะไม่มีขาดเลยนะ ดำเมี่ยมเลย เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงาน ด้านหลังเนี่ย แทบจะไม่มีคนนั่งอะนะ ดูจากริ้วรอยต่างๆนะครับ มัน มันดูไม่มีเลย มันดูสะอาดมากๆ แล้วก็ดูดำ ดูไม่มีรอยตำหนิเลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันสำหรับด้านหน้านะ แผงประตูเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มี ลำโพงเนี่ยได้ของดีเลยของบอสมาเลยนะครับ ของแพงนะ ภายในเนี่ยเป็นตัวท็อปเลยนะ คอนโซลหน้าริ้วรอยต่างๆไม่มีเลยนะครับ คราบกาวไม่มี จอมีให้ กล้องหลังก็อย่างที่บอกมีให้ โซนวิทยุต่างๆนะครับ ปรับเพลง แล้วก็เบรกมือต่างๆ ปรับวอลลุ่ม แล้วก็เกียร์นี่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ หัวเกียร์ยังสวยอยู่เลยนะ แล้วก็ผมได้ลองขับแล้วนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ อันนี้เป็นรถเกรด เอ นะ แล้วก็เป็นรถที่ผมว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ขับได้หมดนะ เวลาออกต่างจังหวัดนะครับ มือใหม่ก็ขับได้ แล้วก็คุ้มด้วยสำหรับใครที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยซื้อรถใหญ่คันนี้ไปเลยดีกว่าไหม จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เบาะไม่มีขาดปีกไม่มีล้ม พลาสติกนะครับ ไม่มีแตกหัก ปรับไฟฟ้า หน้าเอาไปออกต่างจังหวัดหรือกางเต็นท์นะครับ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็น Fortune หรือว่า Space ไม่ใช่สิ มิซู มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตนะ ไม่จำเป็นรถแบบนี้ก็เท่ไปอีกแบบ แล้วก็รู้สึกผมสำหรับผมนะ รู้สึกว่าถ้าได้ใส่ล้อเนี่ย ขอบใหญ่ๆเนี่ย จะเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากสัก สิบเก้า ก็ได้อย่างเงี้ย มัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ รอบๆพวงมาลัยเนี่ยไม่มีตำหนิเลย อันนี้เป็น Push Start นะครับ ไมล์แสนห้าหก รถคันนี้ผมเอาเข้ามาเนี่ย พี่ๆเขายังไม่ได้แต่งหรือทำความสะอาดกันเลย ซึ่งรถก็ดูสะอาดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือห้องเครื่องนะครับ สองจุดสอง ดีเซลนะครับของ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ เดิมหมดเลยนะ ห้องเครื่องเนี่ยอาจจะดูไม่ดำเมี่ยมใหม่เหมือนตอนออกรถป้ายแดงนะครับ แต่ว่ารถไม่มีชนหนักเลยนะครับ สิ่งต่างๆเดิมๆยังอยู่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรูที่ผมเคยบอกนะครับ รูคมมากคมกริบเลย เม็ดต่างๆเนี่ย ยังอยู่เดิมหมดเลยนะ ดูเบ้าโช้คสิ เห็นปะ รอยเดิมๆยังอยู่หมด รถไม่มีชน อันนี้คือเดิมหมดเลย อันนี้ก็คือเดิมๆเหมือนกันนะ เดิม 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 อันนี้ก็เดิม ฝาเนี่ยดำเมี่ยมไม่ได้ลงน้ำยาแค่ใช้ผ้าเช็ดเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมเดิมหมด ลองเอามือมาจี้มาจับได้หรือให้ บริษัทตรวจรถที่คุณไว้ใจนะครับ หรือคนที่เป็นรถจริงๆเนี่ยมาดูได้เลยนะครับ ครับก็สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะ มัน เป็นรถที่เอาตรงผมก็ชอบนะ ชอบสีขาวชอบไฟหน้าของเขาที่รมดำด้วย นะครับ แล้วก็ชอบความเป็น ดีเซล อันนี้คือจุดใหญ่เลยที่ผมพอรู้ว่าได้ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ เข้ามาเนี่ย แล้วเป็นตัวดีเซลเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ย แม่งคุ้ม คนที่เอาไปเนี่ย แม่งคุ้ม คุ้มมากนะครับ แล้วก็อะไหล่ต่างๆก็เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนเนี่ยต้องกังวลกับรถหลายรุ่น ไม่ว่ารุ่นไหน ทุกคนก็จะมีคำว่า เฮ้ย กังวลเรื่องอะไหล่ ช่างหัวแม่งได้ไหม แล้วถ้าคุณชอบรถหน้าตาแบบนี้ ชอบแบบไหนเนี่ย คุณเลิกสนใจเรื่องอะไหล่ไปได้เลย ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นแบบไหน แต่ของผม ถ้าคุณไม่มีอะไหล่ชิ้นไหนบอกมาเดี๋ยวเราจะช่วยหา แต่ไม่เอาที่แบบว่าไปที่อื่นก่อนนะ แล้วพอเจ๊งบงหนักๆค่อยกลับมาหาผมมาตั้งแต่แรก ๆเลยนะครับ หาชิ้นไหนไม่ได้มาบอกทางเรานะครับ อยากให้คุณเนี่ยได้ใช้รถที่ชอบจริง ไม่ใช่ว่าได้ใช้คันนั้น เพราะว่าเขาบอกว่าเฮ้ยอะไรถูกอะไรไม่แพงหรือว่าหาง่าย แต่คันที่คุณชอบจริงๆเนี่ยแม่งไม่เอา เพราะมีใครก็ไม่รู้ที่แม่งยังไม่เคยได้มีรถขับเลยชาตินี้ มาบอกว่าเฮ้ยคันนี้อะไรแพงอะไรไม่ดีอะไรไม่มีโคตรไร้สาระนะครับ ก็สำหรับคันนี้นะครับ Mazda CX-5 สองจุดสอง ดีเซลนะครับ ปี สองพันสิบแปด เนี่ย ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ผ่อนก็แค่ เจ็ดแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีบริการหลังการขายที่แม่งไม่มีวันหมดอายุนะครับ มาลองขับได้นะครับ แล้วก็ turn ได้ถ้าคุณมีรถมา turn นะฮะที่รามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ริมถนนใหญ่ติดกับปั๊ม พี ที นะครับ หรือติดต่อมาเลยที่ at sign A วงกลม ดี ดี สามสี่ at sign หรือ A วงกลมนะครับ แล้วก็ใส่ตัว D dog เลขสาม เลขสี่ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าชอบมาจัดเลยนะครับ สวัสดีครับ